อันนี้รายการใหม่นะคะทุกคนเรายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องZuvapitSnapอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รายการใหม่เหรอ
รายการใหม่ค่ะ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ชื่อรายการกินปุ๊บ
สวัสดี ปีใหม่แล้ว
กินปุ๊บรักปั๊บกินปุ๊บปุ๊บรักเล่นด้วยหน่อยดิ
อ๋อ
ไม่สนุกเลยเอาใหม่เอาใหม่
โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินปุ๊บ
รักปั๊บ
กินปุ๊บปุ๊บ
รักปั๊บปั๊บ
กินปุ๊บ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 
รักปั๊บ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 
แต่ก็อยู่ที่ร้าน tempura kanda นะคะซึ่งเป็นร้าน tempura ร้านโปรดของ เตยแหละ
กินอยู่นั่นน่ะ
ชอบมากนะคะทุกคนแล้วก็ตั้งแต่หลังแต่งงานมาเนี่ยก็คือยังไม่ได้ไปฮันนีมูนเลยและต่างคนต่างทำงานหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นก็มาหาความสุขให้ตัวเองกันนิดนึงแต่เตยอยากจะบอกทุกคนก่อนนะคะว่ารายการนี้นะคะคนที่คิดรายการให้เตยก็คือคุณนิกกี้ณฉัตรนะคะทุกคนพี่นิกกี้ณฉัตรนะคะตอนนั้นเตยไปเจอพี่นิกกี้ที่
ไม่ใช่เราไม่ใช่หมายถึง
Big Mountain แล้วก็คุยกับพี่นิกกี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าแชร์โลพี่นิกกี้ปังมากเลยค่ะ EP
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะทำไมหัวเตยมันมันขนาดนั้น
ค่ะ ไม่ได้มา <laughs> ต่อค่ะก็คือแบบคุยกับพี่นิกกี้ว่าเนี่ย FC ขาหื่นมาบุกช่องเตยเต็มไปหมดเลยหลังจากที่ on air คลิปแจกการ์ดไปพี่นิกกี้ก็บอกหรอ เออน้องเตยเนี่ยก็คุยไปคุยมาพี่นิกกี้ก็บอกน้องเตยทำรายการนี้สิกินปุ๊บรักปั๊บกินปุ๊บปุ๊บรักปั๊บปั๊บนี่ก็เลยเป็นที่มาของรายการนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ณฉัตรด้วยนะคะสำหรับ <laughs> ชื่อรายการนี้แนะนำสมาชิกที่มารับประทานอาหารในวันนี้ดีกว่าคุณแม่ค่ะ
อ้อยและหลุมครับ
ป้าค่ะ คุณตาอ๋อไม่ใช่คุณปั๊บค่ะ อันนั้นคือเกาลัดเหรอคะ
อันนี้เป็นเกาลัดญี่ปุ่นครับอันนี้จะเป็น
เอ้ ยเกาลัดเขามาทำอะไรคะเชฟ
อันนี้จะทำ tempura ครับ
ก็คือเอาไปทอดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ อร่อยมากครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ ของญี่ปุ่นมันจะเนื้อเยอะแล้วก็หวาน
อ๋อ
เยอะกว่าของจีน ของจีนมันจะเนื้อจืดๆหน่อย เดี๋ยววันนี้แถมให้แถม
จะแบบอุ้ย
เอ้ ย คนลุก
แถมให้ทุกคนครับ
โอ้ตายละ
คนลุกคนลุกคนลุก
อัดเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วนะเชฟเชฟจะแถมเกาลัดให้ค่ะ
เยี่ยมเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ลาบปาก
ลาบปลา
อาริกาโตโกไซมัส
ป้าเขาก็ขึ้นบอกส่งให้ แล้วพี่แพท
อืม
ระหว่างรอโซเมนนะคะรอท็อปปิ้งโซเมนเราก็จะมากินนี่ก่อน
มันมีจิ้มซอสก็ได้นะครับ
หัวกุ้ง หัวกุ้งจิ้มเกลือ จริงๆไม่เคยเปิดใจกินคางกุ้งเลยนะคะจนกระทั่ง มาที่นี่
เขาเยอะๆอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก กินปุ๊บ
ครับ
นี่แต่รู้แล้วรายการเราต้องมีอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น signature หน่อยมาควงกันกิน
อุ้ยเนี่ย
นี่แป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
อืม แซ่
อืม
ก็อร่อยนะ
อะไรสิคะ ที่ไหนไม่ดี น่าเกลียดนะ เมื่อก่อนคุณยายให้กินอะไรยังไงนะแม่มะเขือเทศ
วิ่งหนีเลย
ทำไมวิ่งหนีอะแม่
แม่ไม่ชอบที่สุดเลยมะเขือเทศ
ที่สุดเลยค่ะในผัก
มันเฟื่อน
คือเสื้อของพ่อเราเนี่ยก็คือเสื้อจากเรา คือดูเป็นวัยรุ่นมากมีเสื้อนารูโตะครับที่ผม สั่งซื้อจากร้านคานิวาผมก็เก็บเอาไว้ใส่ถุงไว้อย่างดีคุยกับเตยว่าเสื้อตัวนี้ไม่ใส่เราก็จะเก็บไว้สะสมแต่จำได้ปะอยู่ดีๆวันหนึ่ง เสื้ออยู่บนตัวพ่อเรา เราก็ไม่ได้พูดอะไรก็เอ๊ะ เราครับคายครับคาว่าเป็นเสื้อที่เราเก็บไว้นี่หว่ามาอยู่บนตัวพ่อเราแล้วพ่อเราบอกป้ามา เสื้อสวยดีป้าจะแกะออกมาซักใส่เรียบร้อย แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับแค่ตลกเฉยๆโอ้
ชอบอ่ะ
นี่เป็นบรอก
โห
นึกว่าปลา
โคลี่นะครับ
บล็อกโคล
บรอกโคลี่อะคะ
ี
นึกว่าปลาอะไร
หรือว่ากระเจี๊ยบ
จิ้มซอสอร่อย
ขายของเก่งอะเชฟ
สุดยอด กินเลย
กินอะไรคะ
กินปุ๊บ
บรอกโคลี่
รักปั๊บ คนไม่ทานผักทานได้ไหม
ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะผักที่นี่อร่อย หวาน นุ่ม หอม
ต่อไปนะเป็นปลาที่เป็น seasonal ตาดา เขาเรียกว่าเมโกจิ
ใส่เกลือใส่
เชฟบอกให้จิ้มซอส
ระวังหนังนะหนังแข็งแล้วแบบ
เอาเหรอ
อุ้ย
อร่อยมากเลยค่ะแม่หอม
เราไม่จิ้มเลยอร่อย
ละมุน
มาเนี่ย
เขาต้องบีบมะนาว
มันแต่ไม่ค่อยรู้สึกถึงความหวานเท่าไหร่ของเนื้อปลานะคะแต่
บีบมะนาวจิ้มเกลือครับ
บีบมะนาวแล้วก็เกลือ
แบบหอม
เกลือใช้เกลือขาวดีกว่า
อันนี้มันคล้ายๆเนี่ย
ไม่ผักไฟฟ้า เกลือขาวอ่ะ
เราไม่ยอมกิน
เออนั่นแหละ
เนื้อแน่นๆ
เกลือ
ถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะแบ่งมาทางนี้นิดนึงให้ชิม ก็
กินปุ๊บ
ครับเอาอร่อย
กินเลย ไหนๆช่วงนี้ก็จะเข้าปีใหม่แล้วหรือตอนคลิปนี้ on ไปอาจจะหลังปีใหม่แป๊บหนึ่งอยากให้พี่ปั๊บอวยพรปีใหม่เพื่อนๆที่ดูช่องZuvapitSnapหน่อยนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าพี่ปั๊บเนี่ยเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการของช่องZuvapitSnapเย้
ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ติดตามช่องZuvapitSnapมาตลอดนะครับจากตัวประกอบจำเป็นตอนนี้ก็เริ่มเป็นตัวประกอบถาวร มากขึ้น อวยพรให้ทุกท่านที่รับชมอยู่ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับโดยเฉพาะสุขภาพหัวใจนะครับเข้มแข็งเข้าไว้นะครับปีนี้น่าเป็นปีที่เราก็ต้องเจออะไรกันอีกเยอะแยะเลยแหละขอเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ก็แล้วกัน
ดีที่สุดเท่าที่
เท่าที่จะทำได้เนาะ
อันนี้เป็นเกาลัดครับ
ก็ไปลุยไป ด้วยกันเดี๋ยวนึกอะไรอวยพรน่าจะบอกเอง อร่อยใช่ไหม
อะไร
ชิมดูครับผม
น่ากิน
อะมาใจคือแบบอร่อย
อ่ะเหมือนกัน
อะมาใจอร่อย เนื้อปลามีความแบบเกือบแน่นแต่ไม่แน่น แล้วก็มีเกล็ดปลาฟูๆอยู่ข้างบนกรอบๆกรึบๆเขาราดน้ำจิ้มอะไรด้วยอร่อย แล้วต่อไปก็เป็นเกาลัดคือ complimentary จากทางเชฟ บายค่ะ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย
หมดแล้วเหรอ
บ๊ายบาย แบตหมด
เดี๋ยวนะคำนึงคำนึงอ่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันกินปุ๊บ
รักปั๊บ
EP ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เธอเขาจะบอกกินปุ๊บ พี่ป๊าบอกรับปั๊บถ้าเขาจะบอกกินปุ๊บปุ๊บ
โอเค
พี่ป๊าบอกรับปั๊บพี่ครับ
โอเค
แบบตุ้ยเข้าใจใช่ไหมเอาใหม่
โอเค
5 4 3 2